จุดนี้เป็นซอยที่เลี้ยวเข้าไปในโครงการพฤกษาเอเวอนิวนะครับ คือถ้าออกจากซอยมา เลี้ยวซ้ายมองขึ้นไปก็จะเห็นทางด่วนอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ถนน ที่กำลัง ก่อสร้างนะครับ เป็นถนน4เลนนะครับ ก็คือตรงทางเข้า โครงการพฤกษาเอเวอนิวนะครับ ก็คือมี barrier มาวาง คือชาวบ้าน ก็พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านมานะครับ ก็คือร้องเรียนมาว่า เวลา จะข้ามถนนเพื่อไปโดยสารรถสาธารณะ เดินทางไปที่ วัดน้ำแดงหรือเดินทางไปที่สำโรง เขาข้ามลำบากนะครับ เพราะไม่มีจุดข้าม แล้วก็คนฝั่งโน้นถ้าจะข้ามมาเพื่อจะขึ้นไปทางบางพลีก็จะข้ามลำบาก วันนี้ที่ผมมาถ่ายภาพนะครับ ก็ตรงจุดหน้าวินมอเตอร์ไซค์ที่ ห่างจาก ทางเข้าโครงการพฤกษาไปประมาณ 20 เมตร ก็จะมี ที่เว้นไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นจุดที่จะให้ชาวบ้านข้ามในอนาคตหรือเปล่า ก็คือวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้มี ทางม้าลาย ตรงจุดทางเข้าโครงการพฤกษาเอเวอนิวครับ จุดนี้ทางเข้าโครงการพฤกษาเอเวอนิวนะครับ ในโครงการมีหมู่บ้านขึ้นหลายโครงการนะครับ อยู่ในพื้นที่ของ หมู่ที่ 4 ตำบลบางแก้ว ถนนด้าน น้ำแดงขีดบางพลีนะครับ หรือบางท่านก็จะเรียกว่าถนนหลังวัดน้ำแดงนะครับ อยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่ 4 ตำบลบางแก้ว แต่เข้าไปข้างในแล้วก็จะมีพื้นที่ของหมู่ที่ 8 ตำบลบางแก้วด้วย รวมทั้งพื้นที่ลึกๆเข้าไปก็จะเป็นหมู่ที่ 9 ตำบลบางแก้วนะครับ จุดนี้ก็มีคน อยู่อาศัยเยอะนะครับ ในอนาคตก็ จะมีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าโครงการยังขึ้นต่อเนื่องยังไม่หยุดนะครับ แล้วก็โครงการก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังมีอีก 2-3 โครงการนะครับที่ทยอยขึ้นและก็ ทยอยโอน แล้วก็ชาวบ้านก็ ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ณจุดนี้ เยอะนะครับ ก็คืออยากได้ ทางม้าลายนะครับ ทางม้าลายข้ามถนนณจุดนี้นะครับ จาก ผู้ใหญ่อำพร พรมโสภาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบางแก้ว